บัดน,นี้เป็นวันที่17พฤษภาคมสองพันหซึ่งเป็นครั้งที่17เที่พระเจ้าปิวันที่ประสานกอ่อถวายเสียงสวดสาธยายพระสืบรพระปิริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธทบูชาธรรมบูชาสัพฆบูชาและจริยาบูชาเตลุปจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงปั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัคคะเพยนชนะได้นนบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด บกราภระตะตะใราหังสัมมาสัมพุโตะธธรรควาพุาทธมรคนตอนเพรติมิสวากาโตภกวตาธรรมธรรมนามสามิสุปติวันโนภกวโตสาวกสังคสังฆนมานิสองบทบูชาภะพไปรีพิ่ายาราหังสัมมาสัพพธธมพุโสุจีรังบริณิพุทธคุเนหิ พระมานุนิธานิปรมีหิจัติสติยาวชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสารังคตะพุเชมิรตานติยังธรรมังจรรนมิสุทธินาสามบุเสวยชุมลมเทวดาสมันตาจักรวาเวสวยตากจักรตุเทวดาสัทมามุนีราชจัสสุดนันตุสักโมกขังสเคกเมจารุเปคิริสิการาจเตจินทริเขวิมานติเปรตเถจขเมจารุวนาคาอินิเกาวัตตุมหิเกเตปุมาจยังตุเทวจรัตระวิสมิยะขะกัญจปนาคาติตันตสันติเกยังมณ นวาจจังสัตวอวมสัญตุมสวนากลวยัมปังตทมัสวนาเกยัมปังตทมสวนากยัมปัังตตสีะวปุพะภาคนมารานมตสัพพะกตอะตมมาสัพพสานนมตสัพพะกตอะตสมมาสัพทิสานมตสัพพะตอะตสมมาสัพพตสานาติสัพพะกะัสมมาสัิสาิ ติยัมพีปุตังสรณังกจฺฉามิติยัมพีธมังสรณังกจฺฉามิติยัมพีสํฆังสรณังกจฺฉามิติยัมพีปุตังสรณังกจฺฉามิติยัมพีธมังสรณังกจฺฉามิติยัมพีสํฆังสรณังกจฺฉามิ6บทส่วนสัจจกิริยาคถานิติเมสรณังยํปุตเมสรณังอนัยตินสัจจ เช่นาสติเมโยตุสัพพทานาติเมสระนังยังทำมโมเมสระนังวะไรเจนะสัจจวะเชนาสติเมโยตุสัพพทานาติเมสระนังยังสังโฆเมสระนังวะไรเจนะสัจจวะเชนาสติเมโยตุสัพพทาเจปุสวดติรัตนปนามะขาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธะสลีละจิตตังธรรมนะเมรัตนพุทธะวิสุทธิสารังสัตตังนะเมรัตนพุทธะสุสีระติฏฐิเอตังนะเมฏิ ติรัตนังรัตนตยังตายวะหังสัมมาสัมโมสดิตตาวัตถุวิเศษสัพจังอัญโยยานวิตคุณโยคะวสปวัตตังอสุมิตยามิปิเตวะยถาติทันเดกังวินาติตะเรสัมมาสั พเวนะโปรเกกาถาจิจาริจิเรนจาปตุภูตังคัมภีรยานวิสยยาติทุตสัทธมิโยหิปัญจิตตะฉะเนหิวิญยมยัปปูปังโลกังหิเกหิจิกาถันจุปะลภเนียงเกสันจิสุทุวิติตังคุณะกายตายญาณเมหิเยวัชนะตายะสุวิสตัมปิสมุปสตังมณสิสุทธ ปะสาทะฐานังบุญยติกาณะมะัสมุตตะมะบุญยญปุณณภูมังทุกขาประมุจจะณมุกขาสารนังกตานังปูชาระเหตสุประมังอภิภูชเนย,ยังนิพานะสัจจิกิริยายุปนิสะยยัตถสัมมากิเลสัมมะละโสธนะสิทธิยาจะ ัติหิอตถกุสะเลขุปเสวะนียังปานหิจะปิสรนังตมะนียเมวะตัสมาติหิตตังติรัตนังสรนังตังหาลัตินทิวังคณะเนสุนัมสัมนาปุเชมจาปิสัสตังสุสัสุปัสสันนจิตตาตถานุปาริจริยาสตารัตาจะบุญเยนะตถาสุกะเตนะสกีพระเวมุ เตเชนตัสจัตสถาปิสุวติโอตุโยเจทธรรมะวินัยมหิปนมานปุตโรกุตระพิสมัยโยนิยะโตสุโพชังตโสปนิสสะยะจะยายาอยมปิโหตุวัตุตะเยปริจิโตสุปะสาทะกะโรแปดนามการสิทธิาถายโยจักมาโมหมมลาปะตัดโทสมังวะ พุทโธสกตว,วิมุตโตมรัสสะปัสสาวินิโมจะยันโตปะเปสิเขมังชนะยังวินเนย,ยังพุทธวารันตังสิรัารษานามามิโลกัสสถานนั้นนาถันจะวินัย,ยากันจะตันเตชะสาเตชยสิติโอตุสัมพันตริยาจะวินาศเมนตุธรรมโมชทะโยชะโชโยวิยะตัสสะสตุสัทเศสีโลกัสสวิสุทธิปังคังนิยานิโกธรรมะ ทัระสะทารีสาตาวะโอสันติกระดสุจินโนธรรมังวรันตังสิประสานมามิโมหะปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโอตุสัมพันตะระยาจามินาสะเมนตุสัธรรมะเสนาสุขตานุมโคโยโลกัสปาปูปากิเลสัจเชตาสันโตสยางสันตินิโยชะโกจา สวาขาตธทรมังวิติตกโรติสังฆบารันตังสิระสามามีพุทธานุพุทธังสัมมาสีระทิฏฐิมตันเตจะสเตชยัสธิโอตุสัมพันตริยาจะวินาสะเมนตุก็บทสวนนโมกาอัตตกะอัตตกะคาถานโมอรหัตตสัมมาสัมพุทธสัมมาเหสินนโมอุตตะมัทส ธรรมสสะวขาตัเสวเตนิทะนโมมหาสังคษาปิวิสุทธสีระทิฏโนนโมโอมาตายรัสสละรตะนตยัสสะสัจกรระโมโอมากาตีตัสสะตัสสาวุตตยัสปินโมกัปะภาวินะวิฉชนตุอุปัตถวานโมกรานุภาวินะสุวัติโอตุสัพพานโมกัลสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสุเอวะเมสุตังยังังสัมยังภควัสเกสุวิหารติกาปิราวัตุสเมหวันในมหาตาปิกุสังเกตนาสตินปัจมันเตหิปิกุตเตหิสเพหิวารหันเตหิทศสหิเจโลกาชาตุหิเทวตายปุยนาสนิปติตาหุติปควันตันทัสนียาปิกุสังกัญจารถกรจตุนันสุทาวัสกายิการังเทวนังเอตตะทวติเอยังโขภควัสเกสุวิหารติกาปิราวัตุส เหมิงมหาวันนี้มหาตามพิกุสังเกนะสัตติงกุจมันเตหิตพิกุเตหิตสเพเหวรันเตหิตทศหิตโลกาธาตุหิตเทวทายปิญญาณสันนิพิติตาโหติปกรณ์ตันทศนิยปิกุสังกัญใจยานุมันยัมปียนะปภวเตนุปัสสังกมยามะ ปสังสมมิตวีปัจกัตโตสันติเกปัญเจกกาถาปสยามติย์เถรโถตาเทวตาสยถาปินามาภละวาปุริโสสมมจิตังวาภาหังปสาเรยะปสาลิตังวาภาหังตัมมิงชยายวามีวัสสทวาเสสุเทวิสุอัตราชิตาปัจกัตโตปุรัตโตปตุราหังสูโตโถดตาเทวตาปกวันตาปิวาเทจวะเอกมันตังหังสุเอกกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาปัจกัตโตสันติเกมังคตังอภัสสิมหานสมัยโยปวนาสมิเทปักยาสมากัตะอาคตัมหายมังทำมาสมัย ทักิทายเยวะอปะราชิตาสังคันติอตะกอปะราเทวตาพระกัวันโตสติเกมังกัจลปาศีตจักมิฆโวสปะทาหังสุจิตตคตโนอุจุตมะกังสุสารติวเนตันิฆเอตวะอินทริยานิรักันติ ัิอจตคโปราธิวัตพตสติเกมงกตะาพิเจตว่ากีังเฉตวปาลิทังยินทกีรังหจัมเมชาเตรันติสุทวิปราักุมตาสุทันทาสุสุนัเทตคอปราธิวาตพระกัติเกมังกตระาภิเจเจจพุทังสรณกตาเสนาเตุมิสันเตียพยาภูมิไวยามนุษสังเตอห่งเทวกยปุริภูเดสติเตตคโคพระกัมมตติเยเยเยนทะปิขเวทัสุลกตาตุสุเทวตสันนิตาหนติ खत्थना ही पीक चलिए पीक पीक अति तक मथा नौ समाज सम्पूे सम्पी पकवंता पर पा माइवा थे बता संगी पाती हैई यहाँ ये तरही इत सी ना मा नमाज सपूते सम्पी पकवंता ना यही पा माइवा थे वत् था संगी पति भुवी संगी जीए था मई यहाँ ये तरह अचिखी सामी पीक थे कई ना ना कि พิกเวเทวกายนังนามันิเทศิสามีนพิกเวเทวกายนังนามันิตังสนาทัสสุกรรมนะสิกโรทัพสิสสามิติเอวันพันเตติโกเตพิกุพกบัตเตอปุจจโสสุมปควะเอตัสทัพวาจาสีโลกามนุกัสสามิยะทัพุมาทัทสิชายสิตาริคัพภะรังปะหิตตัสสมาหิตตุสีหาวัสลินนลมะหังสันสัมปโนทัตตะมะนัสสาสุทธวิปัสสนะมะลาวิลาภิโยปจัสเตยยะตวะมันิกะปิโลวัตเวเตโตมิเตยิสตาสาวเกตสาวเนระเตเทวกายาพิกัน ตาเวิชนะทปิกเวเตจาอตาปรมกะรุงสตวปิตัสสสนนังที่สามปตุรคุยานังอนุสานะทัสสนาเปเกสตามัทกุงสหัสสารทัสสตเยนสตาเอกสหัสสนานุสานามัทสุงเปเกนันตมัทุงทีสาสภาปุทาวงทังจักสภาปิญญายาวะกิตะวันาชภมิตตอมันทีสัตตาสเกสัสนเนระใจเทวกายาพิกันาเจวิชนะทพิกเวเวังกิติสมิขีราเนุปกัสุตัสสหัสสวยข่าววมัตพิโรตสวัยติมัตจิตมต ววันตยัสสินมมนาิมุงพิกุนองสมิตวนชาสหัส t เฮมวตยนันตวันน้นอยทิมันโตจุติมันโตววันตยัสสินมนาิกมุงพิกุนงสมิตวนังสัตกราติสหัสยนันตวันนนอิมันโตจติมันโตววันตยัสสินมนทมมนาิกมุงพิกุนงสมิตวนังอิตเตสลาสหัสยนันตวันนนอิมันโตจติมันโตววันตยัสสินมมนาิกมุงพิกุนงสมิติันน วิติมนต์โตชติมนโตวันวันโตยาสัต์สิงหนำมัธมนาพิจักบุญพิกุลนางสมิติวันางกุมพิ่รราชาคายโกวิศวรศาสตริเวสน์นำพยนังศาสนาศาสตร์สายยกษ์นางพญิรุปสติกุมพิ่โรราชาค่ายโกวิศปะคัติสมิติวันนางริ้มาจติสังราชาทัตตะโตศาสตรสติธันมปนาธิปฏิมหราชยาสัตย์สกุลตบิสัตย์ สภาอวอินนามามหาภราที่มันโตชิติมันโตมันนวมันโตยาสศิโนมันธรรมนาภิกมุงกุลังสมิติวนังสกิณานจัติสังราชาวิลุโพตัสสาสจิกุปันนันทิปจิมหาราชยาสศิสุัสติสสภาอวอลกินนามามหาภรา ิติมันโตชิติมันโตวันน้ันโตยศศินรมธรรมนาพิกมุงพี่กุลนังสมิติมันนังปุจิปัจจาพิสังราชาวิรูปภคบุษราสจินังกันติปฏิมหาราชยศิศศพตปิตสภาโอนทนามามาภะราอิติมันโตชิติมันโตวันน้ันโตยศศินธรมธรรมนาพิกมุงพี่กุนังสมิติมันนังจารันจัดที่สังราชากุเวโรตับสาสจินยังกันติปฏิมหาราชยศิศิพตปิตตสภาวโอยินทันนามามาภะราอิติมันโตชิติมันโตวันน้ำวันโตยศศิลธรรมธรรมนา ตทศกิณในนาวิลุตภูริปิชิตในน้วิลุปโคกุเบโลอิตาลงที่สังจตตะ์เตมหาราจตุรัสบาจตุรสิตาทันทานลัมนาถังสุวรรณกับปิละวัตเวเจสัมมายามิโนทัสสาคุวันจะในการสัทธามายากุเติเวเจตุวิภูจะวิภูโตสหะจตุนงกามาเสตถุจจะินโมัญชุนิมตุจะปานาโทปะมันโยจะเทวสุตโตจตุรัตติจิตตเสโนจัุรัมภูนัโลราชาทโนตโะ อากูบรรจัสิโกเทวติมพัลลุสิยวัชรไสเตจันเยจลชนนกันทพัสราลจุพิมธมนาปิกมุงปิคุนังสมิติวนาตาคูนาพัสนาคาเวสราสหัจจกามจำพันสตละคูปยคัสหายติพิยมนาทัตตะอาคุณาคายสสศินออิรันณมหานาโคโสภะสมิติวนาเยนาคราเชสหสสหัรติทิปติชาปักขีวิสุทธจักคูเวหายาถาเทวนาบชะ จิตลาสุปนาอิติเตสัตนะมังอะภยันตทานาคราชานามัสสิสุปนัตโตเขมามะกัสิพุตุสันไฮหิวชะหิวปวะหะยันตานาคสุปนานสารนามังสุิังชิตาวัชุราตินาสมุทังสุราติตาปัจโลวัศวเจติที่มันโตยัตสัญโญ การลกัญชามหาพิสมารสุลาธาณะเวขสาวเวปะจิติสุจิตจับมหาณตนะมมุจิสหัสตรัจภริปุตตันังสเพเวโรจนะมกษส์นาหิเตวะเปริงเสนนงราหุมันทะพุปะขะมุงสัมบิโยธนิปตนเตภิกขุนังสัมบิโยอะปูจเทวะปัตะวีจะเตโชวะโยตถาขะมุงวรุณาวรุณาเทวะสมงโมจายัสสาสหะเมตกะรุณายิกาภิเกวะยัสสสิโนทัสเตทัสสะกายาสเปนันตะวันนิโนอิมันโตชุติมันโตวันนัมนโตยัสสสิณมุตมะนาภิกขุมุงภิคุณังสัมบิโย วิีจตเวสหะิจอสัมมาจตุเอยามาจัทสูปนิสเทวะวจตธมุปุระกิตาสุเลสสูปนิสเทวะเวสุยมะคุปุระกิตาตขะตนนี้ปุระกิตวะคุมันทวลาหักกาวสุนังวสูเสถวสกุปการุลินชาโตชตเัขยาสภินันตะวันนี้เราอิมันเตชุกันโต พลน้มันโตยัสสาสินโนมธรรมนาพิกมุงภิกุนังสมิติวนาะกสหัปุเทวะชลามกีสิคาริวะิจจโรชาจะมาปุพภิพัสิโนวลินาสหธัมะจะอาจุตาจานิจกสุริยะุจิลาโกคูวะสวะเนสินทัศเตเตทัศธกยสพนันาตวันีนอิติมันโตจุติมันโตวนันโตยัสสสินโนมธรรมนากมุงพิกุนังสนา สมณามหาสมณามนุษยสามนุษย์สุดตมากิทัตุสิกาูรุคุมโนมตูสิกาอัตคุหโยเทวเยจาโลหิตวสิโนปะลคามาห์ปิลคามุทวายัสสัตสโนทเสเตทัศทะกิยสนันตุวนิโนอิติมันโตจิติมันโตวันวันโตยัสสิโนมมนา พิคุณนางสมิติวรรนางสุกกากรุาบุนาอุเบคันาสาสหะอุทาตะไคราปโมขากุติวาวิจคณาสัทามัตตาหารกชามิักาจยาสสินทนายราชาปชนโยติสาปิวสติท่าเสตยทัาสกยาสเพนานันตมัีนนทิมันโตชิตมันโตวันนนิยาสัสิโนมุธมนาพิกมุพิคุณนงสมิติวรนางเขมิยาจุสุทายามกตกาจยาสสิโนลพิจกาลมาเสถทาชิตะมาจาสวานิมานาลติโนอาพุทธากุปรานิมิตาทัาเสต ทัศตถะยสินานันตวันนี้นนวิทิมตัวชุติมตววันวันตัวยาสศินทธรรมนาิกมกุุนถุติมันังสัทิเตติวัณิกายสปนนันตวันนี้นนนามันวะเยนะกะคันชนเยจันเยจาริสาสหปุธะเชติมกิลังกชา ตินนัมนาสวังทักขิมุขตะรังนาคังจันทวสิตาติตังสุขรามาปรมโตจัปปุตตาอิธิมโตสหัสสานุกมารโอจิโสจัตโสภคสัมมิติวันังสหัสสปมมะโลกานนะมหปพมมะปิติตติอุปปโนจิติมโตปิสมะกโยยัสสิสสทเสธาอิสราโกูโกรปัญจะปเจกัตวสวรติโนเจสัญจามัชโตอาคาหิโตวะปาริวาทิโตที่จัตสเพปิเกณฑ์ิทธิเทเทเวสพันมะเกมารเสนาปิขามิปัญสัต กันหัตถะมันที่ยังอิถะคันหัตถปัญจทาักินน้มันทับมันทว่อมนตาปริวาเลธรรมมุมุนจิตาคุจินังอิติธรรมะเสินุกันหัตเซนังอัตเตศยิปปนิณาตะละมาจัดสารังปตทวาณะเพราวังยถาปวุตสโกมิโคธนะเยนตวสวิชโกตส ตถาโสปจิทาวติสังคุโตสยังวเสตจนจะสังข์ปิญญายาววกิจวานะจัก <Math> ุมาตโตมันจะยิบสัตตาสวเกตสันเนและเตมรเสนาปิตาเตวิชนาทัพิตโวไดจาตบบามกะรุงสัตวะพุทธศาสาสนาวิตกราเคหิปการมุงในสังรมันปินชยงสเพวิจิตาสังขมาพยาติทายสสิโนมทันติสหปิเตหิสาวกเตชัตเนสุตาติจเปปุตรเสวมังคลาสตังเอ อาศัวนาจักพลนังบันทิตานังจะเสวนาปูชาจะกปูชนียงเอตามังะลมุตตะมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะกุเพจจักตะวุญยตาอัตตสัมมาปนิทิจะเอตามังขลมุตตะมังภูสัจจะทิมังจะวิณโยจะสกิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตามังขลมุตตะมังมาติมาตาปิตูอุปัทานังอุปทะปุถะทา ปุตตะทารสสะสังฆโออนาคุลาจักกามันตาเอตัมังคลามุตตะมังธนันจะธรรมะจริยาจกญาตกามันจะสังฆโออนาวชานิกามันิเอตัมังคลามุตตะมังอารติวิรติปปามัชปันมาจะสัญญโมอปะมาโทจะธรรมเมสุเอตัมังคลามุตตะมังคารโอจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญยุตตากกเรณธรรมะสวนังเอตัมังคลามุตตะมัง ขันธิขันธิจะโสวะจัตาตาสัมมานาน,นจะทัศนังกเลนะธรรมะสาวชฉาเอตามังคละมุตตะมังตะโปจะพรหมัจะริยันจะอริยะสัจจานะทสันนังนิพพานสัจฉิอิริยาจะเอตามังคลามุตตะมังพุทธะโลกะธรรมีหิจิตตมยสานะกรรมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตามังคลามะ มังคละมุตตะมังเอตาทิสานิกตะวานาสัพพัทธธมะปะราชิตาสัมพัทธธโสทิงขชันติตันเตสังมังคละมุตตะมันติส2บองบทสวดร,รัตตนะ ปลิตยังกิจชวิตตังอิทวาหุดังวาสเกสุวายังรัตนมณิตนะโนสะมังอัธิตถาเตนะอิทัปปิพุเตรัตนมปฏิตาเตนะสเจนะสุวัติโอตุขยังวิรากังอมาตัาปปณิจังยะทัชกัสกยามินิสัมมาหิตุนะเตนะธรรมินัสัมมติกินจิอิทัมปิธรรมเมรัตนมปฏิตาเตนะสเจนะสวัติโอตุ ยามบุญเตศรเถรปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิจติอิทัมปิทัมเมนตระนัมปฏิไดเตนะสัจเจนะสุวติโยตุเยปุคราตัสัตังปสัสถาจะตลิอิตานิยุคันิหนติเตทะกิณียสุขัตสะสาวะเจเอเตสุทินานิมภพลานิอิทัมปิสังเขรตะนัมปฏิไดเตนะสัจเจนะสุวติโยตุเยสุปยุตตานัมตะมนาสาทัตเฮนันิกามิโนโกตะมะ สาสะนำมิเตปฏิปตามะตังวิไคหารัฐามุทานิพุติงกจัมนาอิทัมปิสังเครตตนงปณิเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนางผุรานังนวังนัติสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกพวัตสมินเตกินาพิชาอวิรุธิชนทานิพันติเีรายถายยัมปฏิโปอิทัมปิสังเครตตนงปณิใตเตนะสเจนะสุวัติโหตุ สามบทสวดธรรมบทสหสวัสอัตตะหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโปสตะนิจังสัญญะตจาริโนเนวเทโณนัคันทโพนมาโรสหพมุนาชิตังอปะชิตังกะอิราตถารูปสัจชันตุโนมบทสวดเกตุุตตสูตรภาสิตะมิตังในณภควัตาชะ ชานตาปัสตาอารหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอะตุมเหมาอนุสสะเวนะมาประมะปรายะมาอิติกิริยามะปิตะกะสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมานักยะคเหนะมาอาการะปร,ะประิวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภพะภพะรูปตายะมาสัมโมน โนครุย no at um at e ัธาตุเมเหอตตะนาวชาเนยัตาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวัชอิเมธรรมาวินยูคระหิตาอิเมธรรมาสัมมตาสัมมตินาอหิตายทุขายะสังวันติอัตตุเมเหเปชาเหยยาธาตยะธาตุเมเหอตตะ นาวชาเนยทาอิเมระมากุสราอิเมรรมาอนาวัชาอิเมธรมาวินยุปัสสาอิเมธรมาสมัตาสมัตตาสมาธินาหิตายาสขายาสังวัตตันติอัตตุมเมเหอุปปสัมปัชะวิหะโดยยาถาติสิบห้าบทโสอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตมามปะมายุงชรูปณิตสานสันตินะตานาเอตังมะยังมรณะเ,เปกะเพก เปขะมโนปุญญานิกะยิราทัสขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัปปามยังชรูปนิจสานะสันติตานาเอตังมายังมรณะเปขะมโนโรกามิสังปชะเหสันติเปโโยทะ กาเยนสังยะโมวาจายะอุทธเจตสาตังตสาเปสสะตุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะโรติบัญยังธรรมโมหเวรคติธรรมจาริธรรมโมสุจิโนสสขมาวา มาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงคชติธรรมมะจาริสภัยสังขารนิจาติทายปัญญายปัสติอัฏนิพินติทุกเขสัมโควิสุทธิยาสัพเพสังรารสชาสุขาติยถา,าปัญญายปัสติอัฏนิพินติทุกเขสัมโควิสุทธิยาสพเพธรรมานตาตติ เอตถปัญญายปัสติอัถนิปินติทุกเขสะมะโควิสุตธิยา 16. บทสวดอปันนะกัจชาดูอปันนะกัญญากันฐานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตทัญญายเมทวีตังคันเหยยะอปันนะกังพาหุงเวสะระนางยันติปัพระตานิวนานิจะอารามะรุขขเจตา เจตยานิมนุษย์สาพยะตัชตาเนเตเนตังโขสระนังเขมังเนตังสรน้ำตัมังเนตังสรณน้มาคัมมะสัพพทุกขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสรนังขโตจตาริอริยะสจานิสัมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสัมปาทางทุกขะสะจะอติตมังอริยัน จะอถังที่กังทุกขูปัสะมะขามินางเอตังโขสารนังเขมเัง,มมงเอตังสารณมุตตะมังเอตังสารณมาคามมะสัพพะทุกขาปรมุจจติ สิบเจ็บวัดเสือเทกฤตตาคาถาอธิตักนานวะขเมยยับนับปะติกังเกนะนันคตังคนไม่ควรกำเนินถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรวุ่นวายสิ่งที่ยังมาไม่ถึงญาติที่ตามไปอยู่นั้นตาอัปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนรกไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตาตาทาวิปัสสติสันหิรังสันกุปังตังวิทามะลุปรุ่ยเยกับุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คลอนันดแคลนั้นจึึงงงเเรรริญธมนนั้้ดใหอุปาชีวกิจจ่ ตัปางโกิดธนมยามระนาสุเวทเพืนทำความเพียรเในวันนี้ล้วครเราจะรู้ความตายในวนพุ่มาอินาสังครันตินามหาเสนีนามจุนะเพราะว่าความผินแมรรจุราผู้มีเสนัยนย,นย,นย่นั้นย่อไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังมิหาริมาตาปีอาโหระตมะตันที่ต่างต่างเวประเทกระดตวัวติสันตจิกเตมุตินีติรามุนีพูดสงบอย่างเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดกันทั้งวันและกลคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยสัรจารชแสาบนสิหะปั ชราธรรมะมิชราณอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมะมิพยาธินันติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมหมิมรณะอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาภปหินนาพววินาณภวเราจรเล้เป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องได้ผัดผ่าจากของรักของจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักกรรมหิกรรมตายทางกรรมยุนนิตกรรมปัญจุกรรมปฏติสารนาเรามีกรรมเป็นของตนเองมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นดนเกิดมีกรรมเป็น ผู้ติดตามมีการเป็นที่พึงอาศัย ยังกำมังกวิสามิกัลยาณังวาป้าปะกังวาตัสสัตถายาทาวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุริเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบสืบไปเอวังอัมเหนิยมพินทางปัจเจเวกิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกยานเทิรนสิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะกตาตุกะปตาเจนิตุกะพยาปตาเจนิพยาสกปตาเจนิสก้าหัตุสัพเพติปานิโนยตาวตาจามิสัมปัตังมิยญาสัมปัตสัพเพติวานุโมทันตสัมปัสสัมปติสิทธิยา รังและกติสัพพาาภาวนามิระตาหลวงตุคชนทุเทวตากะตาสเพพุทธาพระลพตาปจิกานันจิยังพลังอรหันตานันจเตชนะลัการในจัปรโซบทสวดเทวตาปฏิธานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินิถุเปกะเดปุติกะเรทะหิงทะหิงตาธรรมะทานิณะวันตุปุชิตาโสถิงกระดนเตทาวิหารมันทะเลเตเนเถราจะมัชานวากาจะปิกะโวสารามิกาทานะปฏิอุปา สกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสระสัปะสัมปาณพูตาสกิตาภวันตุเตชราพุทธพุชัยเยปิจะอันทัศนผวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิงยานิกังธรรมวรางปฏติเจเตสเพปิทุขสักรณตุสังขยางถาตุจิรางสตังธรรมโมธรรมัตถราจะปุคราสังโคโหตุสมัคโวะอัตถา ยะจะหิตายะจะอัมเหรักตุสัรธมโมสเพปิธรรมะจริยวุติิงสัปปาปุเนยามะธรรมเมอริยัพเวทิเตย1ี่สิบเอ็ปุสวดสภปติทานาคาถาบุญยสิธานิกตสัสรยานันญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนหนตุสตานันตา นันตาปะมานกกายปิตาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจายะทิถาวายันเยมัชชตะเวนิโนสตาทิตติโลกัสมิงเตภูมาจะตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวกราสังสารันตาผวา,าะเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยมิ เยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังลิเวทยุมมยาทินนานะบุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสเพสตาสทาหุนตุอเวราสขะชีวิโนเคมัปะทันจะปปโปนตุเตสสาชิต สิทธะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทาแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รับผู้ม,มีกุมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันหนะ้าคนขันหนะึ่งแนขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เหล่าใด ทราบการให้ส่วนบุญของกข้าเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดกสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของกข้าเจ้านี้ขอเทพเจ้าทั้งหลายจึงแจ้ง,จงแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายเทพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ต้งปรงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเลอดธุ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและในสงแห่งการบูชาพระรัชนตรยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ประศุภริชและประกาศเหล่านี้ขอความสุขสวสดีจงเกิดมีแก่รกเจ้าขอให้้ลจับทุกภัย้งพวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งท้งโลกและตามทมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และทรมาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วรับรดอนวยพรให้แก่รบเจ้าและวัตถุมงคลปะกินไปด้ปพิณานดินมูลนิธิสีมเดเร็จพยายานาสังวรวัดประวัตินิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามถึงสาขึ้นทั้งที่ผ่านมาและ ที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรแลิขธรรมมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ถูกประการด้วยเถอดสาธุ